สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาเจอกับหญิงนะคะแล้วก็ร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองอีกเช่นเคยนะคะ คุณลูกค้า แต่วันนี้พิเศษมาก เพราะว่านะคะวันนี้หญิงจะพามาเจอกับ Toyota CH-R ซึ่งมีคันเดียวภายในประเทศไทยเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้า เพราะว่าคันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดของปี สองพันสิบแปด นะคะ คุณลูกค้า แต่ว่าคันนี้ แต่งไปเนี่ยมูลค่ากว่าครึ่งล้านบาทนะคะ ส่วนว่าจะมีอะไรที่แต่งเพิ่มเข้ามาบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ เริ่มจากตัวด้านหน้าเลยนะคะ คุณลูกค้า โดยด้านหน้าเนี่ยเดี๋ยวหญิงขออนุญาตให้ชมก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดวงไฟนะคะ แล้วชุดแต่งเนี่ยเขาก็จะมีไฟมาด้วยเลยนะคะ คุณลูกค้า อันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นชุดแต่งของโมดาลิต้านะคะ ซึ่งเป็นของแท้จากเจแปนเลย อันนี้ชุดแต่งตัวนี้นะคะมาเนี่ยราคากว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าเลยนะคะ ทั้งชุดเลยนะคะ รวมทั้งตัวไฟด้วยนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคุณลูกค้าจะเห็น Kevlar ที่มากับตัวรถต่างๆ อันนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้เป็นมูลค่าที่แต่งเพิ่มกับชุดแต่งด้านล่างนะคะ ตัว เอ่อตัวนี้นะคะก็คือแต่งมาเพิ่ม Kevlar เนี่ยมีทั้งด้านในด้านนอกนะคะ อันเนี้ยมูลค่ากว่า แปดหมื่น บาทเลยนะคะ คุณลูกค้า และคันนี้นะคะเป็นรุ่นท็อปเนี่ยก็จะมีเซ็นเซอร์มาให้แล้วด้วยนะคะ เซ็นเซอร์ก็จะมีทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะ เป็นรุ่นท็อปสุดของไฮบริดนะคะ ที่สำคัญนะคะ คุณลูกค้าคันนี้ไมล์วิ่งไปเพียงแค่ หมื่นนิดๆนะคะ คุณลูกค้าหมื่นกับหลักร้อย จริงๆคันนี้ตอนที่หญิงไปซื้อมาเนี่ยเลขไมล์มันอยู่แค่ประมาณ เก้าพัน กว่าๆแต่ว่าตอนนี้หญิงก็มาลองทดลองขับดูนะคะ ตอนนี้เลขไมล์ก็เลยขยับขึ้นไปนิดนึงไปอยู่ที่ประมาณหมื่นกับไม่กี่ร้อยนะคะ คุณลูกค้า ถัดมานะคะได้หญิงขออนุญาตให้ดูตัวล้อนิดๆอันนี้นิดนึงนะคะ ตัวล้ออันนี้นะคะก็คือเป็นล้อของเลฟู H Full Course นะคะ ขอบ ยี่สิบ นะคะ แล้วก็มีตัวยางด้วยนะคะ ยางเนี่ยเป็นยางของยางนิโตะนะคะ อันนี้ก็เป็นยางใหม่ด้วย เฉพาะแม็กและยางสี่ล้อสี่เส้นอันนี้นะคะ ก็คือมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาทค่ะคุณลูกค้า ล้อก็จะเงาสวยไฮโซแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็อันนี้นะคะก็ได้เป็นดิสดิสตัวด้านในเนี่ยก็จะได้เป็นดิสใหญ่ทั้งสี่ล้อเลยนะคะ รับรองเรื่องของช่วงล่างเลยนะคะอ่าถัดมาอันนี้ก็คือชุดแต่งเหมือนกันนะคะ ด้านข้างตรงนี้ก็เป็นชุดแต่งนะคะ แล้วถัดมาตัวกระจกมองข้างตรงนี้ก็ประกอบไปด้วย Kevlar อันนี้ก็คือเป็นตัวแต่งเพิ่มเข้ามานะคะ ตัวเมื่อสักครู่ที่หญิงบอกว่าเค Kevlar เนี่ยมีทางด้านในด้านนอกเดี๋ยวหญิงจะพาชมด้านนอกก่อนนะคะ มือเปิดตรงนี้ก็เป็นตัว Kevlar เหมือนกันนะคะ นี่เลย ทั้งด้านในด้านนอกเลยนะคะ และที่สำคัญอันนี้ ต้องแจ้งก่อนว่าตัวราวหลังคาอันนี้ถ้าเป็นโฉมของประเทศไทยเนี่ยตัวราวหลังคาอันนี้จะไม่มีนะคะ อันนี้ก็คือสั่งนำเข้ามาจากญี่ปุ่นเลยนะ อันนี้แค่แค่ตัวราวหลังคาสองฝั่งเนี่ยมูลค่าก็เกือบ สามหมื่น บาทแล้วนะคะ คุณลูกค้าสองฝั่งเลย อย่างที่หญิงแจ้งเลยไหมคะว่าคันนี้เนี่ยมีคันเดียวในประเทศไทยแน่นอนเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตกล้องนิดนึงนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแพลนตรงชุดแต่งขอบด้านล่างอันนี้นิดนึงนะคะ ชุดแต่งอันนี้ก็จะเป็นชุดแต่งที่หญิงแจ้งเมื่อสักครู่นะคะ มาพร้อมด้วยไฟตัวนี้เลย ที อาร์ ดี คือคันนี้นี่ใครหาไปเนี่ยคือได้ไปเนี่ยคือครบหมดแล้วนะคะ แต่งมาแบบหล่อครบหมดเลยเลยแบบจัดเต็มมากๆนะคะคันนี้ รับรองขับไปนี่มีแต่คนเหลียวหลังมองนะคะ สาวๆกรี๊ดมองกันเป็นตาเดียวกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวล้อหลังนะคะ แล้วก็ Kevlar หุ้มตัวคมตัวดวงไฟตรงนี้นะคะ เดี๋ยวหญิงจะไล่พาชมทีละจุดเลยนะคะ เพราะว่าคันนี้แต่งมาเยอะจริงๆนะคะ อ่าแล้วก็เป็นสไปเลอร์ตัวนี้พร้อมไฟเบรกดวงที่สามด้วยนะคะ คุณลูกค้า รถสวยมากๆคันนี้ อ่าแล้วก็ตรงด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นชุดแต่งนะคะ นี่เลยค่ะ พร้อมไฟเนี่ยก็คือตัวชุดแต่งเนี่ยเขาจะมีไฟแยกมาให้เลยนะคะ ทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะ วันนี้เนี่ยต้องบอกว่ารายการแต่งเนี่ยเยอะมากจริงๆนะคะ แล้วคันนี้แต่งมาจริงๆรวมๆแล้วเนี่ยประมาณ ห้าแสน กว่าบาทเลยนะคะ คุณลูกค้าเดี๋ยวหญิงขออนุญาตพาให้ชมรอบคันก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวหญิงจะพาไปชมด้านในอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตกล้องนิดนึงนะคะ ของเราเนี่ยเมื่อสักครู่หญิงลืมแจ้งไปว่าคันนี้มีชุดแต่งตัวชุดท่อมาด้วยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตให้กล้องกลับไปแพนจุดตัวท่อของเรานิดนึงนะคะ ชุดท่อของเราเนี่ยจะเป็นชุดของ เอช เค เอส นะคะ ตัวนี้เลยค่ะ แล้วก็มาพร้อมด้วยเป็นตัว Kevlar หุ้มหุ้มท่อเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ก็จะมาแบบสวยแบบนี้เลยนะคะ คือต้องบอกว่าไม่ว่าจะมุมซ้าย มุมขวา มุมหน้า มุมหลังนี่คันนี้แบบว่าแต่งมาสวยจัดเต็มหมดแล้วนะคะ คุณลูกค้า อ่า เดี๋ยวเราลองมาชมภายในกันนะคะว่ารถคันนี้เนี่ยภายในจะสวยขนาดไหนนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ คุณลูกค้า ก่อนที่จะเข้ามาหญิงลืมแจ้งนิดนึงว่าคันนี้นะคะ มีแต่งประตูดูดมาด้วยนะคะ ทางด้านซ้ายแล้วก็ทางด้านขวาเลยนะคะ ทั้งสองฝั่งเลย เพียงแค่เราปิดเบาๆเนี่ยประตูดูดก็จะทำงานแล้วนะคะ แล้วพอเข้ามาภายในนะคะ คุณลูกค้าจะเห็นไหมเอ่ย ก็คือคันนี้จะแต่งมาด้วย Kevlar หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวพวงมาลัยนะคะ แล้วก็ตรงคอนโซลต่างๆนะคะ นี่เลยและที่สำคัญอันนี้ ตัวกุญแจเนี่ยก็คืออันนี้สั่งทำนะคะ ไม่ใช่ว่าซื้อมาแบบแล้วเอามาใส่ได้เลย อันนี้สั่งทำเลยนะคะ เพื่อให้เข้าชุดกันนะคะ ก็จะสวยแล้วก็หล่อแบบนี้เลยนะคะ ข้างในเนี่ยดูหรูหรามาก เดี๋ยวอันนี้มันจะเป็นรีโมทที่หญิงแจ้งว่าคันนี้มีแต่งอีกยังไม่จบเท่านี้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวอันนี้หญิงจะโชว์ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวยกระดับความสูงของตัวรถนั่นเอง เดี๋ยวหญิงจะบอกว่าเป็นการทำงานยังไงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตให้กล้องแพนตัวเบาะนิดนึง เบาะเนี่ยก็จะเป็นเบาะอย่างดีแบบนี้เลยนะคะ มีที่ระบายอากาศแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตไปตรงที่ขอบประตูนิดนึงนะคะ อันนี้ก็คือแต่งมาทั้งหมดนะคะ คุณลูกค้า ที่พาให้กล้องพาชมเนี่ยก็คือแต่งทั้งหมดเลยนะคะ ตรงขอบประตูด้านในประตูที่เราเห็นเป็นลายๆเนี่ยคือเป็นตัวแต่งหมดเลยนะคะ แล้วก็ถัดมา อ่า อันนี้ก็คือตรงขอบประตู ก็คือประตูเนี่ยคือแต่งมาทั้งทั้งสี่ด้านเลยนะคะ แล้วก็ถัดมาเดี๋ยวขออนุญาตให้ดูตรงนี้นิดนึง อันนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวจอ Android ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือแต่งมาเพิ่มนะคะ คุณลูกค้า ก็เล่น YouTube เล่นอะไรได้หมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ มีบลูทูธ มี YouTube เข้าแกลเลอรี่ได้ก็คือจอ Android อะเนอะก็จะทำงานง่ายใช้งานง่ายนะคะ แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตขยับขึ้นมานี้นิดนึง อันนี้เนี่ยก็จะมีแถมตัวกล้องบันทึกหน้ารถให้นะคะ คืออันนี้แถมแบบจัดเต็มมากเพราะว่ามีสองอันค่ะคุณลูกค้า มีทั้งของที่มาจากทาง Toyota เนอะแล้วก็อันนี้ก็คือซื้อมาใส่เพิ่มนะคะ แล้วตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเลยนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็กระจกตัวนี้ก็จะเป็นกระจกตัดแสงอัตโนมัติ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวไฟ ไฟนี่คือเขาก็เปลี่ยนมานะคะ เพราะว่าสว่างมาก อันนี้เขาเรียกเป็น แอล อี ดี อ่า แอล อี ดี ทั้งทางด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตให้แผ่นด้านหลังนิดนึง คือสว่างมากนะคะ คุณลูกค้า คือตอนกลางคืนเนี่ย
ห้าจุด
กลางคืนเนี่ยคือแบบเหมือนไฟบ้านเลย
ขวาซ้ายอีกสามจุด
แล้วก็มีด้านฝาท้ายอีกสามจุดนะคะ เดี๋ยวฝาท้ายหญิงไปเปิดให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอีกนิดนึงก็คือ ตอนนี้มันกลางวันเนาะ มันก็อาจจะมองไม่เห็นเห็นไหมคะ จะมีเหลื่อมแสงสีน้ำเงิน อันนี้ก็คือเป็นไฟแต่งทั้งหมดนะคะ ทั้งทั้งคันเลยนะคะ สีน้ำเงินอันนี้ของเรานะคะ นี่เลยค่ะ คือใครหาอยู่นี่ แล้วโดยส่วนตัวรถคันนี้เดี๋ยวหญิงขออนุญาตให้ดูเลขไมล์นิดนึงนะคะ คุณลูกค้า คือโดยส่วนตัวรถคันนี้ออปชั่นเขาก็มาครบอยู่แล้วนะคะ นี่เลยค่ะคุณลูกค้าก็คือที่หญิงแจ้งมาสักครู่นี้ว่าตอนที่หญิงซื้อมาเนี่ยมันอยู่ประมาณ เก้าพัน ปลายๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้หญิงก็ขับเล่นนิดนึงนะคะ ก็คือลองทดสอบสมรรถนะของตัวรถนะคะ ตอนนี้ก็ขึ้นไปหมื่นกับหลักร้อยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะคันนี้เนี่ยด้วยความที่เขาเป็นรุ่นท็อปเนี่ยออปชั่นเขาก็มาครบหมดเลยนะคะ ก็คือมีคือใครใช้คันนี้ปลอดภัยในเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุได้เลย เพราะว่ามีทั้งตัวเรดาร์นะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นตัว เขาเรียกว่าเป็นเรดาร์กันชนหลังเนาะแล้วก็อันนี้เป็น cruise control นะคะ cruise control เนี่ยพอถึงระยะเวลาที่อ่ะพูดผิด cruise control เนี่ยจะมากับเรดาร์นะคะเรดาร์ก็คือแบบว่าถ้าเกิดว่าเราขับไปแล้วมีรถอยู่ข้างหน้าเขาก็จะเบรกให้เราเนาะส่วนอันนี้สัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวที่กันออกนอกเลนนะคะ ถ้าเกิดว่าเราแบบหลับในหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วเราแบบดึงขวาจะออกนอกเลนเนี่ยแล้วเราเปิดการทำงานสวิตช์ตัวนี้อยู่นะคะ ตัวพวงมาลัยเนี่ยเขาก็จะกระชากกลับให้เรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องของความปลอดภัยเลย แล้วก็ตัว Push Start เนี่ยก็เป็นตัวของ ที อาร์ ดี เหมือนกันนะคะ อ่าแล้วก็ตัวพวงมาลัยเนี่ยก็มาพร้อมลาย Kevlar พร้อมสัญลักษณ์ ที อาร์ ดี สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า ถัดมานิดนึงเดี๋ยวหญิงขออนุญาตให้ดูตรงด้านข้างนิดนึงนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเซ็นเซอร์วัดลมยาง สี่ จุดเลยนะคะ สี่ล้อนะคะ ก็คือมีให้ทุกฝั่งเลย ตัวนี้ก็จะเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะคะ อันนี้ก็คือใส่มาเพิ่มนะคะ อ่า นี่เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตัวระบบเนาะ แป้นเบรกก็คืออันนี้ก็จะเป็นแต่งเพิ่มนะคะ คุณลูกค้า เป็นแต่งเพิ่มเข้ามาเลย
ล็อกเบรกล็อกคลัตช์
แล้วก็มีในเรื่องของตัวล็อกเบรกล็อกคลัตช์มาครบหมดแล้วกันขโมยอะไรมาครบหมดแล้วนะคะ คุณลูกค้า อ่า เดี๋ยวเราไปชมตอนหลังกันก่อนดีกว่า เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือแบบขนาดเป็นจุดเล็กๆแบบนี้นะคะ เขาก็ยังใส่ใจนะ ก็คือแต่งมาหมดเลยนะคะ อันนี้ก็ใส่เป็นตัว ที อาร์ ดี มาเหมือนกัน แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตให้ดูตรงนี้นิดนึง อันนี้ก็ใส่เป็น Kevlar มานะคะ Kevlar พร้อมไฟไฟเดินแบบนี้เลย CH-R สวยมากๆ คุณลูกค้า คันนี้คือใครหาไปใช้อยู่เนี่ย คุ้มมากๆนะคะ คุณลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นประตูดูดไฟภายในคือแต่งออกมาแล้วคือมัน เขาเรียกว่าหล่อมากอะ่ะ คือเอาไปนี่เอาไปขับนี่หล่อเลยอะ่ะ ไม่ต้องเอาไปทำอะไรแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตให้ดูตัวด้านท้าย
อืมพิเศษสุด
เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะคะ อ่า ก่อนที่เราจะโชว์การทำงานกันนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตให้ดูด้านท้าย อันนี้ด้านท้ายเมื่อสักครู่ที่หญิงแจ้งว่ามันมีไฟตัว แอล อี ดี ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยก็คือทำให้ตอนหลังเนี่ยสว่างมากนะคะคุณลูกค้า แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตให้ดูถัดลงมา
ขออนุญาตจุดอันนี้เลย
ถัดลงมานะคะ อันนี้ก็คือเป็นไฮไลท์เลยนะคะ ก็คืออันเนี้ย คันนี้เนี่ยเป็นช่วงล่างถุงลม แปด วาล์วนะคะ โดยทั่วไปเนี่ยที่หญิงเคยเจอเนี่ยหญิงจะเคยเจอแค่ประมาณ สี่ วาล์วกับ หก วาล์วนะคะ คุณลูกค้า แต่อันเนี้ยใส่เป็นชุดใหญ่มาเลยนะคะ เป็นตัว แปด วาล์วนะคะ เออก็คือคันนี้เนี่ยตอนที่เราขับขี่เนี่ยเราก็สามารถที่จะปรับระดับได้เลยนะคะ ก็คือสามารถปรับได้เป็น สาม ระดับนะคะ อันนี้ก็คือเป็นของเอาคูแอร์เนาะก็คือเป็นอย่างดีเลย อันนี้มูลค่านะคะ เกือบ สองแสนนะคุณลูกค้าใส่เป็นอย่างดีมาเลยนะคะ แค่เป็นเป็นไอตัวยกระดับตัวนี้นะคะ ช่วงล่างถุงลมอ่าเดี๋ยวหญิงขออนุญาตปิดก่อน แล้วเดี๋ยวเรา จะโชว์ในส่วนของการทำงานของถุงลมกันนะคะว่าไอ้ตัวเนี้ยที่ติดมาเกือบ สองแสน เนี่ยทำงานยังไงบ้าง ได้ยังขออนุญาตปิดประตูตัวรถก่อนนะคะ อ่าเดี๋ยวเรา มาชมการทำงานกัน เดี๋ยวหญิงขออนุญาตให้กล้องแผ่นด้านข้างตัวรถนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการทำงานของถุงลมเนี่ย ก็คือการทำงานนะคะ เดี๋ยวหญิงจะขออนุญาตกดตัวนี้ให้ดูก่อนนะ อ่าการทำงานของถุงลมมาเนี่ยจะมีสามระดับนะคะ คุณลูกค้า อันนี้อาจจะไกลนิดนึงเนาะ อันนี้เดี๋ยวหญิงจะยกเป็นตัว เป็นตัวต่ำสุดเลยนะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวจะลงเป็นตัวต่ำสุด อ่า เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึง อันนี้คือลำดับที่หนึ่งนะคะ ก็คือมันจะเป็นสาม step อันนี้ก็คือเป็นระดับตัวกลางนะคะ ซึ่งทั้งสามระดับเนี่ยสามารถปรับตอนขับขี่ได้หมดเลยนะคะ คุณลูกค้า อ่า อันนี้นะคะ อันนี้ก็ปรับลงมาแล้วนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ด้วยความที่รถเข้ามาใหม่นะคะ หญิงก็เลยยังไม่ค่อยชำนาญ เดี๋ยวขออนุญาตให้ปรับตัวต่ำสุด
ตัวเนี้ยต่ำสุด
แล้วก็
อ่าอันนี้ก็ step สอง
อ่า อันนี้เป็น step สองนะคะ คุณลูกค้า ก็คือตัวรถก็จะยกแบบนี้เลยแล้วที่ไปกองกับพื้นนะ แล้วที่กองกับพื้น อันนี้ลำดับหนึ่ง
อ่าอันนี้ step หนึ่ง
อ่า ได้หญิงยกโชว์ให้ดูก่อนนะคะ ว่าก็จะเป็นประมาณนี้นะ แล้วก็ ระดับล่างสุดนะคะ
ระบบทำงาน
ก็คือตัวนี้เนี่ยถึงแม้เราขับขี่อยู่นะคะ ก็สามารถทำงานได้เลยแบบนี้เลยนะคะ อ่า อันนี้คือโชว์ให้ชมเบื้องต้นก่อนนะคะ คุณลูกค้า เพราะว่า ตัวรถเนี่ยด้วยความที่แต่งมาเยอะมาก แล้วหญิงก็เพิ่งมาลองขับนะคะ ก็อาจจะยัง หัดเล่นไม่ครบทุกส่วนนะคะ เดี๋ยวกล้องเดี๋ยวแผ่นแผ่นตัวประตูนิดนึงอยากโชว์ประตูดูดมาก คันนี้นี่คือเพียงแค่เราสับปิดเบาๆอย่างนี้นะคะ ไม่ต้องสนิทเนี่ยเขาก็จะดูดไป เราอาจจะปิดแรงไปนิดนึง อ่าเขาก็จะค่อยๆดูด อ่าก็จะดูดแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า คันนี้นี่ต้องบอกว่าใครหาอยู่นี่ต้องรีบเข้ามาดูเลยนะคะ คันนี้ต้องเปิดเปิดโพยนิดนึง เพราะว่ารถเนี่ยแต่งมาเยอะมากๆประมาณนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า คันนี้เนี่ยอย่าลืมนะคะ มีคันเดียวในประเทศไทยนะคะ ถ้าใครหาอยู่ชอบรถแต่งประมาณนี้นะคะ ต้องรีบเข้ามาจับจองเลยนะคะคุณลูกค้าคันนี้เนี่ยตอนป้ายแดงเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณล้านหนึ่งกว่านะคะแล้วรวมแต่งไปเนี่ยอีกเกือบ เขาเรียกว่าอีกประมาณห้าแสนกว่าๆนะคะห้าแสนกว่าๆเนี่ยรวมเบ็ดเสร็จมูลค่าของรถคันนี้นะคะตอนที่ออกมาป้ายแดงพร้อมแต่งไปเนี่ย ก็คือคันนี้ราคาเหยียบอยู่ที่ล้านหกล้านเจ็ดแล้วนะคะคุณลูกค้าแล้วรถคันนี้นะคะวิ่งไปเพียงแค่ หนึ่งหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะคุณลูกค้า รถเนี่ยก็ยังออปชั่นเนี่ยยังครบใหม่สดแล้วก็สวยมากทุกอย่างเลยนะคะคุณลูกค้าใครหาอยู่เนี่ยต้องรีบเข้ามาจับจองเลยนะคะและที่สำคัญนะคะคุณลูกค้าคันนี้นะคะราคาเนี่ยอย่างที่หญิงแจ้งไปว่าแตะล้านเจ็ดไปแล้วนะคะแต่ว่าวันนี้หญิงมาขายในราคาเพียงแค่ หนึ่งล้านปกติเอาเป็นราคาปกติก่อนเนาะราคาปกติเนี่ยหญิงตั้งอยู่หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทนะคะแต่ว่าถ้าเป็นคุณลูกค้าของหญิงเนี่ยคันนี้หญิงเน็ตราคาไปให้เลยเหลือเพียงแค่หนึ่งล้านกับ ห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะคุณลูกค้าเอาไปเนี่ยนอกจากได้รถตัวสภาพใหม่แบบนี้นะคะรถเนี่ยติดสีเดิมทั้งคันเลยนะคะไม่มีการทำสีมาเลยนะคะคุณลูกค้าและที่สำคัญยังได้ชุดแต่งครบๆไปแบบนี้เลยนะคะคุณลูกค้าไมล์รถเนี่ยก็วิ่งไปเพียงแค่ หนึ่งหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะตัวรถเนี่ยก็จะแต่งครบสภาพสวยแบบนี้เลยรถนี่พร้อมใช้งานมากๆนะคะคุณลูกค้า อย่าลืมนะคะใครที่หารุ่นนี้อยู่ต้องรีบเข้ามาจับจองเลยนะคะเพราะว่ามีแค่คันเดียวเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยนะคะคุณลูกค้าและก่อนจากลากันไปวันนี้นะคะอย่าลืมนะคะนึกถึงรถสวยสภาพดีไม่มีย้อมแมวเนี่ยต้องนึกถึงที่นี่เลยค่ะ สิบเก้า โพธิ์ศรีทองนั่นเองนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะอย่าลืมกดไลค์ให้หญิงนะแล้วก็กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะจะได้เป็นกำลังใจให้กับหญิงและหญิงจะได้พาชมรถสวยๆราคาพิเศษแบบนี้เรื่อยๆนะคะวันนี้หญิงขอไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะบ๊ายบาย